สวัสดีครับท่านอาจารย์รับขวัญ ท่านอาจารย์ชาลีครับ แล้วก็ น้องๆนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่พวกเราทุกคน นะครับได้มาพบกัน นะครับ วันนี้เราก็คงมาในเรื่องของการเตรียมความพร้อม สำหรับน้องๆนะครับระดับมัธยมศึกษาปีที่ 6 ที่กำลังจะสอบและก็เตรียมตัวเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษานะครับ พวกเรา ไม่ว่าจะชาวกระทรวงศึกษาหรือบุคคลที่เกี่ยวข้องนะครับอย่างเช่นท่านอาจารย์ ชาลีและอาจารย์รับขวัญนะครับและอาจารย์อีกหลายๆท่านนะครับที่จะเป็นมาบรรยายต่อไป นะครับพวกเราทุกคนก็พยายามที่จะทำอะไรต่างๆ ที่ เป็นสิ่งดีๆนะครับให้น้องๆมีความสุข นะครับที่จะได้ร่วมกันในการที่จะ รับรู้นะครับประสบการณ์หรือแนวคิดอะไรต่างๆจากพวกเรา นะครับ ก็ขอให้น้องๆนะครับ ช่วยกันนะครับ วิเคราะห์วิจารณ์ด้วยนะครับว่าสิ่งที่ทางกระทรวงศึกษา ดำเนินการทำนะครับโดยสพฐเนี่ยดำเนินการทำนะครับ มีสิ่งใดที่ต้องการเพิ่มเติมหรือปรับปรุงอะไรนะครับ ก็ขอให้แนะนำมานะครับ ก็ในโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านดร.ชารีเจริญลาภ นะครับ แล้วก็ ดร.รับขวัญ ภูษาแก้วด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ